PhobiaTest ครับ
ครับ
เอากูยังไม่ได้แชร์จอให้มึงนี่วะ
ใช่
แชร์จอเห็นบอ
เห็นแล้วจ้ะ อันนี้ อุ๊ย นี่ช่องใครนี่
มาครับ PhobiaTest วันนี้เป็นช่องคนต่างชาติที่เขาไม่ใช่ฝาแฝดอะแต่เขาจะทำเป็นคู่เว้ยเขาจะทำเป็นคู่แต่ว่าเขาไม่ได้ฝาแฝดแบบในตัวจริงนะไม่ใช่เป๊ะๆนะแต่ว่าในเนื้อเรื่องที่เขาทำอะมันจะแบบแต่งตัวเหมือนกันอะเป็นฝาแฝดแบบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเนคไทสีแดงคล้ายๆกัน
อา อืม เออ อา อืม ๆ
แล้วก็แบบจะออกมาอะไรแบบคล้ายๆกันประมาณเนี้ยซึ่งวันนี้เราจะมาดูช่องของคุณ croesbros กันนะครับว่าเขาจะเล่นความเป็น short horror story ยังไงบ้างโอเคไหม
อืม
อ่ะเราจะมา PhobiaTest แล้วก็ให้สกอร์กันว่าคลิปนี้เราน่ากลัวมีความน่ากลัวประมาณไหนเต็ม5คะแนนเหมือนเดิมนะโอเคเนาะโอเคครับไปเริ่มครับและหากใครกำลังมองหาเก้าอี้เกมเมอร์ครับดีไซน์สวยราคาดีลองดูอัลฟาไหมครับใครที่อยู่ในวงการเกมเมอร์ต้องรู้จักเทนงูกันอยู่แล้วใช่ไหมครับและนี่คือแบรนด์ใหม่ครับที่ในเครือเนี่ยพัฒนาให้พรีเมียมมากขึ้นครับกับโอซามะครับบัลลังก์ของเกมเมอร์ครับอัลฟาเป็นเก้าอี้เกมเมอร์ครับที่มี
อืม
memory foam ทั้งตัวครับปกติคือเก้าอี้ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นโฟมธรรมดาใช่ไหมครับการนั่งลงไปบนเก้าอี้นานๆเนี่ยอย่างเช่นตอนที่เราทำงานแบบหลัก 4-5 ชั่วโมงนะครับจุดนั้นที่เรานั่งลงไปครับโฟมธรรมดาเนี่ยมันจะคืนตัวกลับมาได้ในช่วงแรกครับแต่พอนานๆนะครับโฟมมันจะเริ่มไม่คืนตัวครับแต่อัลฟาครับเขาใช้ memory foam ครับซึ่งทำให้การนั่งนานๆนะครับไม่ส่งผลต่อตัวโฟมครับเพราะตัวโฟมสามารถคืนตัวกลับมาได้ด้วยตัวของมันเองครับรวมถึง memory foam ครับจะให้สัมผัสที่นุ่มครับกระชับโอบรับกับสรีระของเราครับและสามารถกระจายน้ำหนักในการนั่งได้ดีรวมถึงลดการกดทับจากน้ำหนักของเราครับไปสู่ตัวเก้าอี้ทำให้ตัวเก้าอี้เนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วยครับและเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับเช่นหมอนรองคอแบบแม่เหล็กครับการปรับเอนนอนให้ได้มากถึง165องศารวมถึงที่พักเท้าครับจะนั่งหรือว่าจะนอนก็สบายครับที่พักแขนปรับได้แบบ 4D เลยครับและที่สำคัญครับมีประกันโครงสร้างถึง3ปีนะครับสบายครบคุ้มที่สุดในราคาที่สมเหตุสมผลครับบนบัลลังก์รุ่นอัลฟาครับแล้วคุณจะลืมเก้าอี้ตัวเดิมๆของคุณไปเลยครับเพราะบัลลังก์ไม่เท่ากับเก้าอี้ครับและทุกคนสามารถแจ้งโค้ด SPWS ครับเพื่อรับส่วนลด 5% ได้ด้วยนะครับที่เพจโอซามะไทยแลนด์เลยครับรวมถึง Shopee ครับสามารถใช้โค้ด TENG SPWS ครับได้รับส่วนลด 4% นะครับถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผม เฮ้ยล่าสุดคือเหมือนกับว่ามีคนไทยทำเยอะมากเลยนะเว้ย
เออใช่ๆ
มีคนส่งมาให้ดูเริ่มแบบมีคนสนใจเรื่องของ
ๆ เห็นเหมือนกัน
short horror story ที่แบบว่า ถ่ายในบ้านอะเนาะ
อืม ใช่
เกิดจากความกลัวในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยตามมุมต่างๆแล้วเขาก็เริ่มแบบ create short ขึ้นมาก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีแต่ว่าเราก็ยังไม่ทำ
ยัง
<laughs>
ขอเก็บ reference ก่อน
มันต้อง
<chuckles>
ขอแค่ reference ก่อนมันต้อง spend เวลาประมาณนึงว่ะแม่งแบบว่า
ใช่
มันไม่ทำง่ายๆอ่ะ
อืม
กูว่าแล้วอะไรพวกนี้มัน มันเป็นงานที่มันต้องสื่อสารอารมณ์แบบว่ามึงกลัวจริงๆอ่ะมึงต้องกลัวจริงๆก่อนอ่ะมันถึงจะออกมาดีอ่ะใช่ปะ
อืม ใช่ๆๆๆ
เออมันจะเป็นไปได้ว่าที่แบบว่าคนไม่กลัวผีแล้วไปทำหนังผีมันก็มีแหละมั้งผู้กำกับแบบเนี้ย
ก็คงมีแหละอืม
เออแต่กูเชื่อว่าในทีมนั้นอะในหนังเรื่องนั้นอะมันต้องมีคนเชื่อสักคนหนึ่งเว้ยคอยสื่อสารว่าอารมณ์มันประมาณเนี้ย
มันจะ มันเป็นยังไง เออ
เออคือแบบมันต้องเชื่อก่อนโอเคอ่ะเราจะมาดูช่องของคุณ croesbros นะครับว่ามันมีอะไรขึ้นบ้างเนาะจริงๆเห็นผ่าน TikTok แล้วแหละแล้วมันก็ทำดีประมาณนึงแล้วโอเคอ่ะเริ่มจากอันนี้ไหมดูหลอนดี
เออ
<laughs> โอเคอะดูนะ
เออ่ดูภาพนะอืม
โอ้
โอ้โฮใต้น้ำด้วย
ใต้น้ำว่ะ
เออ อุ๊ยกล้องแบบไอ้นั่นด้วยนะถ่ายแบบ
เออกล้องแบบ
เออ
ถอยบวกซูม
เออ เฮ้ยวิ่งขึ้นไป
ถอยบวกซูม จังหวะเขาฟึบฟับฟึบฟับอยู่โอ้
เหมือน เออ เฮ้ยไอ้เหี้ย transition เขาแบบ
เอ้ย transition
ไอ้เหี้ยเขาจริงจัง production อยู่นะ
อุ้ย หัว
เฮ้ย
นี่ไงคู่แฝด
อ๋อ
บอกแล้วงาน
เฮ้ย เฮ้ยงานเขาแบบไอ้เหี้ยรู้เลยว่าแบบไอ้เหี้ยเขาไม่เสพเยอะก็เรียนมาอะ
นี่แบบ ใช่เรียกเป็นคนภาพยนตร์
เออ ใช่น่าจะเป็นคนภาพยนตร์เลยแหละ
จังหวะฟึบจังหวะ transition อ่ะดูอีกรอบชอบว่ะ
ใช่ ใช่เนียนกริบเลยดูนี่ช็อตอย่างเงี้ย
เป็นคนตายเนี่ย อันเมื่อกี้คืออะไรนะถอยบวกซูมใช่ไหมตากล้องอ่ะถอยแล้วก็ซูมเข้าไป
เออ ใช่ๆ ใช่แล้วก็ซูมเข้าไปใช่มันจะได้ระยะที่ข้างหลังอะแม่งถูกเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่ายังอยู่ใน layer เดิม
เอ อประมาณ ใช่ เออข้างหลังระยะข้างหลังเปลี่ยนแต่แบบยังอยู่ที่เดิมเ
ใช่ ใช่ต้องกว้างหน่อยนะไอ้ลองใช้แล้ว
ออ
ยากอยู่
ปีนอันนี้
ฮึบ อามาโผล่ตรงนี้
ก็เหมือนจะลอง take นะแต่มีรอย
เหมือนนะ
cut มัน cut มาอยู่
อามีอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าก็เนียนๆเนี่ย
เออแต่เนียนแบบฟึบ transition เปลี่ยนเลย
เออเนียน
มาปุ๊บมือหัวชะโงกเห็นปะหนึ่งคนสองคน
เออ
ป้าตกลงมาจากระเบียงฟืบเป็นฝีมือของสองคนนี้กูว่าเขาด้วยความเป็นแฝดอ่ะเขามีตัวละครที่คล้ายกันสองตัวใช่ไหมเขาจะเล่นแบบปัดกล้องซ้ายไปเจอคนนึงปัดขวาไม่เจออีกคนนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีสองคนอ่ะเขาเล่นได้สองจุด
เออ อืม อืมใช่
ไม่ใช่แบบไม่ต้อง CG เยอะไม่ต้องแบบหยุดกล้องแล้วก็แบบเอ้ยโยกตรงนี้อีกที่นึงอะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นไง
มันเป็นจังหวะภาพ
เออมันเป็นจังหวะภาพแล้วเขามีสองคนอะไรเงี้ยเขาก็เล่นกับตรงนี้ได้
ล้วนๆเลย เออ ใช่ อืม
รู้สึกชอบดูที่แรกคือชอบเลยกลัวไหมไม่แต่ผ้าให้สี่เรื่องของความ
ชอบเลย
create แต่ไม่กลัวนะ
อืมใช่
มันไม่ใช่คะแนนความกลัวแต่ว่า create นี่คือแบบโคตรสูง
แต่แล้วกูชอบเออกูชอบการ create กูให้5นะ
ใช่ create แบบจัดๆเลยอ่ะอันต่อไปครับ
กูชอบเออ เออ
อุ้ยอันนี้เขาขายเสื้อด้วยเสื้อสวยมาก
อ๋อๆนี่คือเสื้อเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ๊ย อุ๊ยอะไรหล่นอุ๊ย
อ่าฮะ โวโวโว
เออ
โอ้โว
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย อุ๊ย
โรคจิตจัดอะ
เออๆ
อู้
โอ้โฮ
<laughs> ขายเสื้อ
เฮ้ยอ๋อนี่แอบขายเสื้อเขาเหรอ
<laughs> ขายเสื้ออ่ะ ไปตามซื้อเสื้อกันได้นะครับ
เฮ้ย
ขายนี่เอ้ยนี่สปอตขายเสื้อนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราซื้อได้เปล่าวะ เออเฮ้ยเชี่ยชอบ
เสื้อน่าสนใจมาก
ชอบ
<laughs> เออสปอตขายเสื้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ชอบ ไม่ได้ต้องแบบว่า CG อะไรเลยอะจังหวะภาพล้วนๆเลยการแบบ
ใช่
ผู้กำกับการนึกภาพเลยอะเนี่ย
เออ
เนี่ย
ลากเลิกเวิ
เนี่ย อืม
ว
ปึ๊บ
cinematic
Cinematic จัด
Happy birthday เสื้อ จังหวะดีว่ะ
เออ จังหวะดีเออชอบ
<laughs> เออแล้วเราควรทำอะไรแบบนี้วะแบบขายตรงขายเสื้อขายแก้วไง
ชอบ เอออาจจะมี อ๋อเล่นเล่นแบบเล่นเล่นซิตสั้นๆเหรอ15วิพอ
<laughs> แก้วเราเนี่ย เนี่ย เออจะขายยังไงวะ
ขายไป15วิ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าแก้วกูมี
ฮะ
quote อยู่นะเว้ยสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีคือเงินในบัญชีหมดมันต้องเป็นช็อตประมาณไหนน่ากลัวน่ากลัวเดินไปกดเงินตอนคืนวะเงินในบัญชีหมดเนี่ย <laughs> เป็นช็อตสั้น
เออ เออมันจะต้องเป็นยังไงวะถ้าเป็นแก้วเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัส
ๆเออ ก็มันเป็นแบบมันมี quote เรื่องของแบบนี่ไงเงินในบัญชีหมดอ่ะมันก็ต้องเล่นแบบว่านี่ปะ
อะฮะ
เล่นแบบว่าไปเดินกดเงินแล้วเงินในบัญชีเหลือศูนย์ผีโผล่มากูไม่ได้กลัวผีกูกลัวเงินในจออะไรเงี้ย <laughs> อะไรทำนองกันอะ
เออ อ๋อตกใจเหรอตกใจยังไงในจอเหรอ <chuckles>
เออ ตกใจเงินในจอมากกว่าผีอะไรทำนองเงี้ยเออถ้าแบบเป็นช็อตนะโอเค
เออ เออเออ
อันนี้แล้วกันอันนี้ดูแดงๆ
เฮ้ยแต่เขาคุมด้วยแบบว่าอย่างน้อยต้องมีขีดแดงนิดหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ไหม
กูว่ามุมกล้องเขาแบบโคตร create อะมุมกล้องการตัดการโยนต่อแบบต่อซีนถัดไปครับ
ใช่ ใช่ แม่งคนภาพยนตร์ทำเลยอะทรงอะ
ใช่เนี่ย วิ่งอ้าว
จริง ปึ๊บเฮ้ย
เดี๋ยวนะขายว่าเดี๋ยวไม่ขายเอาไม่ขายไปก่อนโอ้โห
อย่าบอกนะ สปอนเปล่าเนี่ย
วิ่งหน้าวิ่งหน้าน่ากลัวมากเลย
อุ๊ย
เอาไม่ขึ้นรถเหรอ
อ้าวก็นึกว่าขึ้นรถ ปึ๊บ อาใช้กล้องแทนสายตาปึ๊บ
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย เฮ้ยเขา
เฮ้ ย
เล่าด้วยคิวการแบบให้คิวแล้วจังหวะเขาแบบกระฉับกระเฉงมากเลยนะ
เออ
เออ
เอาฟึบฟึบโยนฟึบรับฟึบ
ใช่
กอดไปต่อฟึบ
จังหวะคนตลอด
เจอปั๊บ
เออ มี continue ตลอด ปึ๊บจังหวะของดึงปึ๊บโยน
คือ เขา mix sound ดีด้วยเว้ย
ใช่
เสียง mix sound แล้วดูท่าวิ่งคือแบบมันจะเชิงแบบ กูชอบสีหน้าของสองคนตอนที่นี่เหมือนกันอะ
เออ
เออ
สีหน้าใช่ไหม
เออมันมีความเท่ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันมีความ smart อยู่
ใช่ไหม เป็นผีที่เท่นะเหมือนเป็นพ่อบ้านอะผมรู้สึกแบบนั้นน่ะเคยเห็นพ่อบ้านเปล่า พ่อบ้าน
เออ
ที่แบบอยู่ในแบบของแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อบ้านสวัสดีครับแต่หน้าซีดๆอย่างเงี้ย
เออด้วยสูตร
เออ
ด้วยชุดนะมั้ง
เออ
อันนี้ไอ้ก็ให้ห้าว่ะชอบจังหวะ
เออชอบจังหวะเหมือนกันให้ 5
เล่นเออชอบจังหวะเล่น
เฮ้ยว้าวกับงานแบบนี้มากเลย
เออชอบงานอะไรแบบนี้วะเมื่อกี้แบบมุมกล้องอะไรเงี้ยไปดูนี่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเออ จังหวะแบบช็อตเขาดีจัดอะปึ๊บปึ๊บรับปึ๊บ เล่าต่อ ตอนนักข่าวมา จะมามุกไหนวะ อ๋อ อ่า ยาวเลยไม่โผล่อีกเลย
ปึ๊บ
เอิบ
อย่าบอก
เกมมาแล้ว
อุ๊ยเพลง
โอ้ยซ้ำ เฮ้ยคิวบ
อุ๊ยมี
ู
คิวบู๊ด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮ โอ๊ยมีการแบบ นะ
เออมีจังหวะแบบว่าแบบ ไม่ลื่นไหลในการหนี
เออ ใช่
เฮีย
มี เออชอบช็อตนี้เหรอชอบช็อตเมื่อกี้เหรอ
เฮีย เออ
ชอบช็อตเมื่อกี้เหรอ
ก็มันดูแบบ action horror ไงก็ไม่รู้อะแม่งแบบเออ
ใช่ไหมแล้วแบบตั้งส้อมปุ๊บเสียบปั๊บ
ขอดูอีกรอบนึง
แม่งแบบ
เนี่ยปุ๊บปุ๊บรับปุ๊บแม่ง combo กันอะ เออแม่งแบบปุ๊บปุ๊บรับโหคิวจังหวะแบบโคตรโคตรโคตรดีอะ เออตอนนี้คือทิ้งยาวนะอันนี้ทิ้งยาวนะทิ้งเพลงยาวแล้วเต้นเต้นไปเลยประมาณ10 วิได้มั้ง เออ มีสองคน สถานที่สภาพแวดล้อม
เริ่มใช้มุมบนในการมองอ้าวเพลงเปลี่ยน
เออ เอาเดี๋ยวต่อละ แต่อันนี้ action ละ
เออ
คิวฟึบฟึบกล้องลากตามมือนะฟึบอ่ะรอรอรอ
อืมปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ให้เพื่อน นั่งปุ๊บ จีบ
เออเนี่ยเป็น
ชึก
combo กัน
เออไม่เหมือนแบบมาคู่หูอะเหมือนเป็นคู่หูกันอะนะ
เออ เออ สะดุดสะดุด
เออ
เนี่ยมา combo กันเนี่ยไล่มาไล่ขึ้นมาเพื่อมาเจอข้างบนบับ
ปั๊บ
อันนี้ก็ถ้าเป็นภาพก็น่าจะอะไรนะถาดเสียบปากเงยหน้ามองแล้วอ้าปากถูกไหมแล้วก็กระแทกไปตรงระหว่างฟันระหว่างปากปึ๊บเข้าไปเออ
เออ เออ ฟาดไปปั้มเข้าไปเลือดสาด
ก็คือถ้าเห็นภาพจริงก็คือปากฉีกอ่ะเออปากอาจจะแหวกออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำแบบที่มันเห็นแบบเละขนาดนั้นให้ห้ากันวะ
เออใช่ ซึ่ง เออห้าเหมือนกันซึ่งไอเนี่ยทำให้เห็นอย่างหนึ่งเลยว่าบางทีอะเรา starter เรายังไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดก็ได้นะเว้ย
เออแทบไม่ CG เลยนะ
ถูกปะ ไม่คือเทคนิค ใช่เลนส์สายตาเทคนิคกับวิธีคิดใส่ไอเดียลงไป
คิดแต่บอกว่า แต่กูว่า
อืม
แม่งก็ดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ยากอยู่ดีว่ะหมายถึงว่า
ใช่มันยากมันยากมันยาก
จังหวะแบบปึ๊บปึ๊บเสียบซ่อมไปลากกล้องกลับมาอะไรเงี้ยมันไม่รู้ว่ะคนไม่เรียนหนังแม่งทำยากอ่ะ
ใช่ มันคือการ แต่ถ้าดูเยอะดูเยอะแล้วเราทำความเข้าใจแล้ว get อะ
เออ
คิดว่า
เลยต้องให้คนแบบเรียนหนังมา
มันอาจจะ ทำ
train แบบ
เออใช่แบบมาช่วยคำแนะนำ
เริ่มศาสตร์การทำหนังแอคชั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออแต่ฉากหนังแอคชั่นนี่ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เขามีกำกับแบบ เนาะคิวบูแยกเลยถูกปะ
ผู้กำกับคิวบูเออ
ใช่
ที่แบบ
แบบโดยเฉพาะ
เออ
ในการดีไซน์อะ
ใช่โอเคครับ5ไปเลยครับเดี๋ยวนะเอาอันเนี้ย
เออ เออ อานี่ค่ายมวยเหรอ
อีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ตับ combo โอเคไม่ได้ยินไม่ได้ยินเออไม่ได้ยินกันตรงๆต่ออยู่ โอเค เออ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 มาแล้ว
เฮ้ยมาข้างหลังแล้ว
สั่งเวียนมาแล้ว
สังเวียน
อุ้ยสัตว์เลย
ชึบ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเน็กไทด้วย
เทสแค่ อย่าบอกนะกดจนอ่านไง
โอ้โฮเหยียบหัวแตกเนี่ยเหรอ้
โอ
แต่ชอบช็อตเวลาเขาจะโผล่มานะ
ชอบจัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปุ๊บตุ๊บตุ๊บตึงปุ๊บปุ๊บจับเสียบปุ๊บไปแล้วกล้องไล่เหมือนเดิมนะกล้องแบบค่อยๆไล่ไป
ใช่ไหม เนี่ยฟึบ ฟึบ เออ
กับชอบอ่ะชอบจริงกันเนี่ย ไม่เคยเห็นงานอะไรแบบเนี้ย เออเฟิร์ฟ
ซึ่งมันก็ได้อีกทางหนึ่งเนาะไม่ได้บอกว่าที่เราเคยดูมามันไม่ดีหรือว่าอย่างเงี้ยมันจะมีทางของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
way มีสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือ
เออ จึ๊บเนี่ยรับ
เออไม่ต้องถ่ายก็ได้ก็สเปดเลือดมา
เออเหยียบ
แบบฉีดฟึดขึ้นมาก็เราจินตนาการตามต่อได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ตีน
เออใช่ แต่ไม่ต้องเห็นทั้งหมดเราไม่ต้องคายทั้งหมดก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ ใช่ เออให้คิดต่อ
แค่รู้ว่าโอเคเลือดสาด
ใช่
มันจะต้องเป็นยังไงเออ
ห้าป่ะ
อืมอืม
<laughs> ห้าหลายตัวแบบ
ทำไมเราให้5กันหมดเลยนะ
ชอบอ่ะ
หรือว่าเราชอบ
ชอบจริง
คาแรกเตอร์เปล่า
เออ
คาแรกเตอร์เขาแม่งแบบ
ชอบจริง character แม่งแบบแม่งจัดดีอ่ะโอเคอ่ะคลิปต่อไปครับ
เออ อุ๊ย วิ่งชน
ไอ้พวกคนเมา อะไรครับเนี่ย
เอออุ๊ยอะไรอะ
เวิร์บ
อ๋อเหมือนพวกไพ่ทาโรต์
เออโอ้โห
โอ้โฮ
ไล่ดีว่ะ ตามไพ่มา
มาตามไพ่อ๋อให้เข้าไปห้องนี้
ฮะ
บรรยากาศแม่งบ้านผีสิง
เออ
เนี่ย
อุ้ย โอเค
เฮ้ย สวนสนุกเก่าอุ๊ย
อ๋อโปรโมทหนังทาโร่ไง
เฮ้ยอ้อ อ๋อเหรออ๋อเออใช่
เฮ้ย เข้า Netflix ก็ไม่หรอเพิ่งเข้า Netflix ทาโร่อะ
เออใช่ๆๆเห็นอยู่กูอะเซฟ
เออ เออ
ไอ้นี่ไว้เซฟ trailer หนังไว้อยู่
ไอเนี่ย whitelist ใช่ไหมกดตรงนี้ไว้
เออ
วิดีว่ะดีว่ะ <coughs> เขาน่าจะจ้างแหละมั้งแบบว่าแบบ
เออใช่แต่ว่า
มันเป็นช็อต horror พอดีอ่ะ
เออ
เออช็อตแนวตั้งอะไรเงี้ยโอเคอันนี้ให้3แล้วกันยังดูแบบไม่ค่อยเห็นเหมือนแบบโดนคุมด้วยความเป็นลูกค้าอยู่
อืม เออแต่ว่าก็ถือทำได้ดีไงก็ถือว่าทำได้ดีนะ
<laughs> เออ เออแต่ว่าก็ถือทำได้ดีถือว่าทำได้ดีแต่ว่าตัวเขาเองไม่โผล่มาไง
เออ
ตัวเองไม่โผล่มาแล้วโดนคุมเออตัวละครหลักไม่โผล่มาโอเคนี่
อาใช่ตัวละครหลักเขาใช่ไหม ไม่ได้ถูกมา อืม
เนี่ยมันหลอนด้วย
นะยืนใส่ชุดสูทแล้วดูท่าวิ่งดิ
เนี่ยถ้าวิ่งมันเท่นะเว้ยมันไม่ได้น่ากลัวแต่แบบถ้าวิ่งคือสับแบบโคตรเท่
เออ แต่หน้ามันเนี่ย
อ๋อบัก อ๋อหนัง
อะไรอะ หนังเหรอโพรโมตหนังเหรอ
เออใช่ไอ ซีรีส์เกี่ยวกับเอเลี่ยน ใน Netflix Three Problem เออ
อ้าวเหรอ
ดีตัวหนุกดีหนุกดี โอเค
ไม่แต่
แต่อยากให้ยาวกว่านี้ว่ะ
ชอบหน้าตัวละคร
กำลังเกนนี่เลยอ่ะ
เหรอสั้นๆเลยเหรอ
เออ จะให้ยาวกว่านี้นึงโอเคอ่ะดูต่อไปอันต่อไป
โอ้โฮหักคอ
คือจะมี character หนึ่งที่จะทำหน้าแบบนี้ตลอดเวลานะเว้ยแบบ
แต่ตัวหนึ่งอุ๊ย เออ
ทำไงวะปาก <laughs> ฮะ
ว่าการแต่งหน้ากับการเฉดตรงพวก
เออโอ้ วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลัง
ปุ๊บ อืม จับลอยขึ้น
เนี่ยข้างล่างเงี้ย เออแบะสแปด
เออ
ก็คือมุกเดิม
อา
เออ
ฆ่าใช่ไหม?
หักปุ๊บหันหลังคิวเขาต้องเป๊ะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะ
เออ แต่ว่าเขาลงคิวได้แบบ
กู
ตัว ไอ้ตัวละคร 2 ตัวเนี้ยแม่งมีคิวในการที่จะ movement ของมันที่มี
เออ
unique อยู่แล้วเอกลักษณ์ของมันน่ะ
ใช่ทำอะไรเป็นคู่อะ ทำอะไรเป็นคู่ถ้ากูว่า เขาไม่ใช่เชิงแบบผีนะเว้ยมันไม่ใช่ผีนะมันดูเป็นฆาตกรโรคจิต ดูฆาตกรโรคจิตที่มาเป็นแพ็คคู่อะแล้วก็แบบไม่มันมีความ
เออ แล้วแต่งตัวดูดีนะ
แต่งตัวดูดีแบบมันไม่ใช่แบบว่าแต่แบบฆาตกรทั่วไปอะไรเงี้ยมันดู
สมมุติอะ เออ
smart แปลกๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะคลิปต่อไปอะลองดูดิ ทุบกล้อง วิ่งหน
ปึ๊บ ๆ วิ่งๆ
ีคอนเทนเนอร์โอเค
ๆ มุมแทนสายตาปั๊บ ๆ ๆ ๆ สไลด์ มองที่พื้น
อ๋อ
แอบ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อา ทีนี้ ตอนนี้สู้แล้ว
คิวอีกแล้วคิว
โอ้โฮ แสดง
action อีกแล้วปึ๊บปึ๊บ
เออ รีแอกชัน
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงวะเนี่ย
โอ้โฮ ทะลุ
ฝัน เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดูอีกทีสิไอ้ตรงมือนั้นทำไงวะ
เฮ้ยทำยังไงวะ
เออ ๆ เราก็จะอยากดูเหมือนกัน
ถ้าเราไม่เห็นมือไม่เห็นมือขวาคนอ่ะแสดงว่ามือขวาของคนคนนั้นแหละ
ปึ๊บ เอามือ
ถ้าจากอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้ ปึ๊บ ผลักออกไป
ใช่ไหมไม่เห็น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 
มือขวาเขามือขวาเขาอะแหละ
ไม่เห็น เออมือขวาเขาแหละเสื้อปล่อยอยู่มันเหมือนกับไอ้นั่นน่ะไอ้ตอนเด็กที่เราเอาแขนเข้าเสื้อกันหนาวแล้ว
ใช่ไหมมือขวาเขา อ๋อ แล้วทำท่านั้นอะดึ๊กดึง
<laughs> เออเออ
ๆ อะนะเออ
เออน่าจะประมาณอะหลอกแต่ว่าไอ้แขนขึ้นด้านขวาเนี่ยมือขวาเขาอะมันทิ้งลงเห็นชัดแล้วว่าเป็นมือขวาจริงๆแล้วมัน
เออ
เจียเข้ามานี่จังหวะดี
แต่ว่าเขาทำ loop ด้วยนะ เขาทำ loop เลยนะ
เออลูปตอนท้ายใช่ไหมเข้าที่เดิมใช่ไหม
เออ เออ
ฝัน
ทำ loop ตอนท้าย ใช่ว่าตื่นมาปุ๊บเจอแล้วโดนตบอีกรอบหนึ่ง
เออ เออเออ
เออ
ลูปโอเคครับอีกตัว
ถูก โอ้โฮ นี่ก็ลงทุนขึ้นไปฉี่เกิน
เชี่ย ลงทุนเกิน
ปึ๊บ ช่วยเพื่อน
โห
เฮ้ย
มูฟเมนกล้องแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยมันโดดกระจกมาได้ไงวะ
เชื่อแบบจอห์นวิกแล้วอะ
เออ เออ เชื่อเหอะว่าเขาชอบหนังแอกชันวะ แต่เขาอยากจะใส่
เออ
Horror ลงไป งี้เปล่า?
เออกูว่าผสมแบบนี้นะ horror action นะเว้ย
เออ เออ
แบบฟึบฟึบปัดดูดิดูกล้องดิฟึบฟึบเนี่ยส่งกลับมารถปุ๊บเบรกกูไปปุ๊บลงปุ๊บปุ๊บ
ไล่ล่าเหรอคือแบบไล่ล่านิดหนึ่งใช่ไหม?
รถมา
คน
อยู่บน
ปึ๊บ
เนี่ย จังหวะยังแบบ <laughs> จังหวะโคตรดีเลย
เออไม่ เขาชอบหนังแอกชันใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออกูว่าเขามีความเป็นแอคชั่นอยู่แล้วเขาแบบเขาชอบอะไรนี้มั้งก็เลยแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวดูตัวนี้ดิ
เออนะเออ เออ แล้วเขาก็ใส่ความ Horror ลงไป
คือรถโห
แล้วเขาใช้มุมแพนสายตาบ่อยเลยนะ
เออ POV
ซึ่งแม่งก็ทำให้เห็นเป็นแอคชั่นนะหมายถึงว่า
โอ้
POV อะใช่เปล่า
เออใช่
เออ
ป่าปุ๊บอ๋อมันคือภาคแรก
อามันคือ ต่อเนื่อง นี้
เออเออโอเคโอเค
เออ โอเคเข้าใจแล้ว
ก็เดี๋ยวไหลปุ๊บไปคือแต่ชอบมุมกล้องเดี๋ยวดูกล้องสะบัดเข้ารถนะฟึบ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 
ปึ๊บ
เนี่ย
เออแม่งเหมือนคนจริงๆใช่เปล่า
เออ อยู่หน้ารถเหยียบเหยียบไป มาอยู่บนรถเออแล้วก็เราก็ไปต่อนี้เออแล้วก็ต่อนี้อ่ะขับรถขึ้นมาแล้วหนีหนีบน
อืมแล้วก็มาต่อนี้ ปึ๊บ
เออหลบสะบัดเอ้ยอย่าล่วงปุ๊บดึงกลับมา
เบี่ยงพยายามเบี่ยงหลบอาด้วย
เนี่ยมาขโมยกัน
เออ
อ่ะหนีลง
ไอ้เหี้ยมุมเหมือนในเกมเลยอะไอ้เหี้ยมุมแบบไอ้เนี่ยในเกมที่เล่นอะแบบมุมแพนสายตาแบบแอกชันขนาดเนี้ย
เออ มันไม่ธรรมดาแล้ววะอันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาทำเลย
เออ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเจ๋งอะชอบอะ
ไม่ใช่แบบว่าตอนแรกที่แบบเราคิดแบบเอ้ยเอากล้องโทรศัพท์เดี๋ยวถ่ายในบ้านเนี่ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่
เออใช่
<laughs> อันนี้จริงจังละ
เอ๊แบบ อาจจะกล้องโทรศัพท์อาจจะกล้องโทรศัพท์จริงแต่
เออ
วิธีคิดไง
ใช่แต่ช็อตมันถูกวางแผนมาหมดแล้วอะ
วิธีคิดของเขาอะ
มันถูกวางแผนมาหมดแล้วหมดเลยอะแบบช่องแบบเออคิวบงคิวบูอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกดีไซน์หมดแล้วใช่ เออ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โอ้ไม่เห็นไม่เห็นอ่ะโอเคเติร์ดเติร์ดเติร์ด
อุ๊ย
เติร์ดเติร์ด ท่านี้นะท่าประจำ เวลาอยู่
ใช่ไหมจะมีตัวหนึ่งที่จะชอบท่าแปลกๆอีกตัวหนึ่งจะแบบชอบโผล่ๆอะ
ไอ้อ่าน ปึ๊บ โอ้โอ้เฮ้ยเมื่อกี้มือทะลุเลยนะน่าจะ เอาหมอนใส่ไว้ข้างในเสื้อแล้วก็กดลงไป เออใช่ทะลุเจาะลงไปเลยเดี๋ยวลองดูเลย อันนี้เขากลิ่นมันแอบแบบ eighty ninety เนาะแบบ ด้วยเพลงที่ใส่กับเสื้อผ้าด้วยอ่ะเออ setting ความแบบ
เออ
chromatic ของฟิลเตอร์วิดีโอที่ใส่เนี่ยลองดูนะทะลุเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจมมือจมลงไป
เออ
น่าจะเอาหมอนเอาเสื้อใส่ไว้ในหมอนแล้วก็กดลงไปไม่ใช่คนจริง เออ เออมีความ ninety eighty
เออแต่ชุดอย่างที่มึงบอกเลยว่าเขาจะแต่งตัวแนวๆเนี้ย
เออ
เออ
แต่งตัว
แล้วอย่างที่บอกดูภาพประกอบทั้งหมดเขาจะมีแบบไฮไลต์ของสีที่เป็นคลุมด้วยสีแดงอยู่นิดๆอะ
เออแซมแดงแซมแดง
ทุกอันเลยนะ ไม่มากก็น้อยจะมีสีแดง
เฮียกูชอบโทนภาพมากเลยอ่ะ
อยู่ในซีน
โคตรชอบ
มันเขาเรียกอย่างงี้มัน โอ้ยเฮ้ยไปกิน
มันแบบ มันที่มัน
แนวไหนวะ
นี่มันแบบ cinematic แล้วนะเนี่ย photography อ่ะ
ไอ้เชี่ย
เนี่ย
แล้วถ้าสมมติเรื่องราวมันถูกกลายเป็นแบบซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอะหรือว่าหนังสั้น Netflix สักเรื่องมันก็
เออ
พอจะเป็นไปได้นะ
ทำแบบเป็นแบบ short horror แบบ10 นาทีอ่ะจบเออมี8
เออ
ตอนอะไรเงี้ยเออแต่อาจจะไม่ถึงกับอังคารคลุมโปงนะอังคารคลุมโปงมัน40
อามันจะมี
นาทีนะมันเออมันยาวไป
มันยาวใช่อันนี้เป็นสั้นๆมันจะมีอันหนึ่งใน
ใช่
Netflix ที่มันจะเป็นเหมือนแบบหนังของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีวะที่มันจะเป็นสั้นๆอะ
เออเออ
ตอนๆอะเออๆอยู่อะเออน่าจะเอาตัวละครเนี่ยเป็นแบบสักหนึ่งตอนนะในนั้นน่ะตัวละครเนี้ย
เนี่ยเขาจริงจังมากเลยอะ
แล้วคน โอ้โฮแต่เชื่อแล้วแหละดูการจัดแสงเขาสิเขาแม่งคน
ดูดิ
Production ว่ะ
เออดูดิ
ใช่ไหม เออเขาคน production จริงๆว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหใครแบบสายถ่ายภาพอะไรมาดูเนี่ยโคตรเพลินอะ
เฮ้ยดูดิไอ้เหี้ยเท่สัส
ดูดิ โทนเทิร์นแบบ
โอ้ย ไอ้เหี้ย texture แบบ
เหี้ยเลย ชอบชอบจริงชอบจริง
เออ ไอ้เหี้ยชอบงานอย่างเงี้ย
ชอบจริง
มันเท่อะ
อันนี้แบบเรียกว่าแบบหลงไหลเลยอะหลงไหลจริง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวครับ
อา
คอลเลคชัน
เอ transition
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเกมอ่ะ
เฮ้ย
ลูกค้าเกมอ่ะบล็อกบลาสเตอร์ลูกค้า
เกมขายเกมเหรอลูกค้าเหรอ
ลูกค้า
อา
เออเดี๋ยวเข้าไปเลย เล่นมัวเล่นแต่เกมไงมัวเล่นแต่เกมไง
เออไม่สนใจ อุ๊ย
นี่ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะอะไรวะ บอกบลาส can help people <laughs> ก็คือไม่ต้องห่วงอ่ะแบบมึงเล่นเกมนี้คือ
เออ เออ
everywhere every time
เออตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย
เออเขาดูชอบช็อต
เฮ้ย
transition มากเลยนะ
เออมันทำให้งานมันดูไหลมีไหมมีอ่ะเลิกเล่นเกมละเลิกเล่นละ
เออ โอเค
บล็อกบลาสช่วยไม่ได้ละ
ดี
เอ๊ะ
<laughs>
ช่วยได้ช่วยได้อยู่ <laughs> ก็คือเกม
อ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะเล่นต่อ
เออเกม save คนเล่นแบบอะไรก็ทำคุณไม่ได้เลย แบบเออถ้ากูเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น
อืม
เออ
ไม่ชอบ concept นะเชี่ย follow เลยอะ follow แป๊บ
<laughs> ชอบจริงชอบจริงกูฟอร์ยัง
เฮ้ย เออเฮ้ย
ของจริงวะ <laughs> เฮ้ยอยากได้เสื้อจริงอ่ะ
เออของจริงอะชอบอะชอบงานเขามากเลยอะ
อุ้ยอันนี้ชอบจริงนี่คือแบบเรียกว่าหลงไหลเลยอะหลงไหลจัดอะ
ไอ้ภาพที่เขาทำเป็นภาพพวก artwork อะเนี่ยอะไรพวกเนี้ย
เนี่ย โอ้โหเองแบบ
เนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยมันเท่อะเท่เกิน
มันเท่เออ แล้วใครมันจะมาลงทุนทำอะไรแบบนี้วะ ดูดินี่จริงจังกับช็อตตัวนี้มากเลยแบบมีการแบบถ่ายแบบ
เออ
behind the scene ถ่าย แบบมุมมองเนี่ย
ใช่
นี่มันศิลปิน
ใช่ เจ๋งอะเจ๋งอะเจ๋งเลยอะ
จริงที่มันได้แบบคือศิลปิน เนี่ยนี้น่าจะหน้าเขาจริง
อืมโอ้แต่ หน้าเขาโครงคล้ายๆกันอยู่นะอ๋อเขาก็เล่นเป็นตัวละครที่เป็นตัววิ่งหนีด้วยคนหนึ่งใช่เปล่าล่ะ
Horror Night เออ
แล้วเขาก็มาแต่งเป็นตัวละครไอ้นั่นด้วยอีกตัวหนึ่ง
ใช่ เนี่ยฉากมวยดูดิ
อืม
เขียดช็อตแบบ
เหมือนเป็นแบบโปรโมท teaser เลยนะไอ้เหี้ยภาพแบบเดี๋ยวเป็นภาพเบื้องหลังเนี่ย
เออ ชอบมุมกล้องจัดอะชอบ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบเท่มาก
ดูดิ เออโทนโคตรดีอะโทนภาพแบบดีมากอะให้มันจะสรรหาคำไหนวะ
ซื้อเสื้อไหม
เออเดี๋ยวดู <laughs> เออเดี๋ยวลองไปเช็คแบบชิปปิ้งดู
เราซื้อเสื้อเขาไหม <laughs> เราดูเสื้อว่าเขาจะส่งเปล่าวะ
กูเคยจะสั่งของชิปปิ้ง
ไกลขนาดนี้
ค่าชิปปิ้งแม่งแพงกว่าสินค้าเดี๋ยวลอง
นั่นน่ะสิ <chuckles>
เออเดี๋ยวลองดูทีโอเคครับฝากด้วยครับถ้าเกิดว่าใครอยากตามคอลเลคชันเขานะเดี๋ยวลองเปิดคอลเลคชันกันดู
อืม
uncanny-collection.com นะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่า
โอ้โฮเว็บไซต์เขายังจริงจังขนาดนี้นะโอ้โฮ
โอ้โหเฮ้ย วิบาท
เนทเพื่อน
เฮ้ย
พัน
1,500
อืม มันจะมีแบบแขนยาวด้วย Sweatshirt
ไอ้ นี่ลากเลยเป็นไงล่ะ
เออ
ไอเนี่ย 1,500แต่ตอนกดจะจ่ายอะชิปปิ้งอะอีกเรื่องนึง
อา
<laughs> เดี๋ยวขอไปกดดูก็กูเคยโดนชิปปิ้ง
Shipping จะเท่าไร ลองดูก่อน
3-4 พันอะ ค่าส่งใช่กูจะสั่งไอ้มือ
ใช่เหรอ 3-4 พันเลยเหรอ
Talk to Me อะไอ้มือ
โอ้
Talk to Me อะ
อา
เออ
อืม
ประมาณ 3,200แต่พอกดชิปปิ้งอะค่าชิปปิ้งแม่ง 3-4 พันอะคือเกือบ10,000อะ
เท่าตัว
แม่งแพงกว่าสินค้าที่กูซื้อ
เออ
<laughs> กูก็เลยไม่เอาเดี๋ยวไปลองดูชิปปิ้งก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้ครับนี่ครับ uncanny-collection.com ครับผมโอเคครับไม่รู้ว่าใครแนะนำมาจำไม่ได้แต่ว่าขอบคุณมากๆที่แบบแนะนำผลงานดีๆแบบนี้มาเว้ย
ครับเข้าไปกดครับ เออ
ขอบคุณมากๆคือแบบชอบแบบชอบเลย
ผม ตามเลย
หลงไหลเลยหลงไหลจริง
ตามงานเลย เออ
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ PhobiaTest ทุกวันพฤหัสเนาะอ๋อเนาะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายครับผม
ครับผม ได้ครับ